สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน มัธยมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องเลขยกกำลังเป็นจำนวนเต็ม ไปเรียนกันเลย เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม แบ่งออกเป็นสองจำนวนได้แก่ หนึ่ง เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก สอง เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก เลขยกกำลังเป็นการคูณตัวเลขนั้นๆ ตามจำนวนของเลขชี้กำลัง ซึ่งตัวเลขนั้นๆ จะคูณตัวของมันเอง และเมื่อแทน a เป็นจำนวนใดๆ และแทน n เป็นจำนวนเต็มบวก การยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก อาจนิยามได้จากความสัมพันธ์เวียนเกิด a ยกกำลัง n บวกหนึ่งเท่ากับ a คูณ a ยกกำลัง n โดยให้เงื่อนไขเริ่มต้นเป็น a ยกกำลังหนึ่งเท่ากับ a เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบ จากนิยามจำนวนใดๆที่ไม่เป็นศูนย์ เมื่อยกกำลังด้วยลบหนึ่ง จะทำให้เกิดส่วนกลับหรือตัวผกผันการคูณ เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เป็นศูนย์ n เป็นจำนวนเต็มบวก แต่สำหรับศูนย์ยกกำลังจำนวนลบ จะทำให้เกิดกรณีการหารด้วยศูนย์จึงไม่มีการนิยาม การยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบ อาจสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการหารซ้ำๆจากหนึ่งด้วยฐานก็ได้ บทนิยาม ให้ a เป็นจำนวนจริงใดๆ และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณกัน n ตัว a ยกกำลัง n เลขยกกำลัง a ฐานของเลขยกกำลัง n เลขชี้กำลัง ทฤษฎีบท a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ a ยกกำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n และ a ยกกำลัง n เท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลังลบ n a ยกกำลัง m คูณด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n a ยกกำลัง m ส่วนด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n เมื่อ a และ b ไม่เท่ากับศูนย์ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b ยกกำลัง n เมื่อ a และ b ไม่เท่ากับศูนย์ ตัวอย่าง จงบอกฐานและเลขชี้กำลังของเลขยกกำลังในแต่ละข้อ ข้อที่หนึ่ง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม มีเจ็ดเป็นฐาน และสามเป็นเลขชี้กำลัง ข้อที่สอง หนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังห้า หนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังห้า มีหนึ่งส่วนสามเป็นฐาน และห้าเป็นเลขชี้กำลัง ข้อที่สาม ลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสี่ ลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสี่ มีลบสองเป็นฐาน และสี่เป็นเลขชี้กำลัง ข้อที่สี่ ลบแปดสิบสอง ลบแปดสิบสอง มีแปดเป็นฐาน และสองเป็นเลขชี้กำลัง ตัวอย่าง จงเขียนจำนวนที่กำหนดให้ในแต่ละข้อ โดยไม่อยู่ในรูปเลขยกกำลัง หนึ่ง วิธีทำ สี่ยกกำลังสาม คูณสี่ยกกำลังสอง เท่ากับสี่ยกกำลังสามบวกสอง เท่ากับสี่ยกกำลังห้า เท่ากับสี่คูณกันห้าตัว เท่ากับหนึ่งพันยี่สิบสี่ สอง วิธีทำ สองยกกำลังห้า คูณสองยกกำลังลบสอง เท่ากับสองยกกำลังห้า บวก วงเล็บเปิด ลบสอง วงเล็บปิด เท่ากับสองยกกำลังสาม เท่ากับสองคูณกันสามตัว เท่ากับแปด สาม วิธีทำ สามคูณหนึ่งส่วนสามยกกำลังลบสาม เท่ากับสามคูณสามยกกำลังสาม เท่ากับสามยกกำลังสี่ เท่ากับสามคูณกันสี่ตัว เท่ากับแปดสิบเอ็ด สี่ วิธีทำ หนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังห้า คูณหนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังลบสี่ เท่ากับหนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังห้า บวก วงเล็บเปิด ลบสี่ วงเล็บปิด เท่ากับหนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังหนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วนสาม ตัวอย่าง จงหาค่าของ ข้อที่หนึ่ง ห้าสิบสาม ทั้งหมดยกกำลังหก ห้าสิบสาม ทั้งหมดยกกำลังหก เท่ากับ ห้าสิบสาม คูณกันหกตัว เท่ากับ ห้าร้อยสิบแปด ข้อที่สอง ลบสาม ยกกำลังลบสี่ ทั้งหมดยกกำลังลบสอง ลบสาม ยกกำลังลบสี่ ทั้งหมดยกกำลังลบสอง เท่ากับ ลบสาม ยกกำลังลบสี่ คูณด้วยลบสอง เท่ากับ ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังแปด ข้อที่สาม ลบสี่ ยกกำลังห้า ทั้งหมดยกกำลังศูนย์ ลบสี่ ยกกำลังห้า ทั้งหมดยกกำลังศูนย์ เท่ากับ ลบสี่ ยกกำลังห้าคูณศูนย์ เท่ากับ ลบสี่ ยกกำลังศูนย์ เท่ากับหนึ่ง ตัวอย่าง กำหนดให้ a ยกกำลัง n เท่ากับ ห้า และ b ยกกำลัง n เท่ากับ สาม จงหาค่าของ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n วิธีทำ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n เท่ากับ ห้าคูณสาม เท่ากับ สิบห้า